เราจัดทำตารางแสดงการตัดส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้ด้วยวิธีเส้นตรงเสร็จแล้วนะ เราก็จะสามารถบันทึกบัญชีตามข้อมูลที่เราทำเอาไว้ได้เลยนะคะ โดยครูจะพากลับไปบันทึกในวันที่ 30 มิยอปี 57 นะคะที่ให้เบนซ์เอาไว้ 5 บรรทัดในวันนั้นนะคะ เติมข้อมูลได้เลยเนาะ เรารู้แล้วว่าในวันที่ 30 มิยอนะคะ รับรู้ดอกเบี้ยจ่าย นะ 7,750 นะคะ แล้วก็ตัดจำหน่ายส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้นะคะ ด้วยมูลค่า 1,250 บาท แล้วก็ในด้านเครดิตนะคะ ก็จะรับรู้เป็นเงินสดที่เราจ่ายดอกเบี้ย 9,000 อธิบายรายการนะคะว่าเราจ่ายดอกเบี้ยตามกำหนด และบันทึกตัดบัญชีส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้นะคะ อธิบายรายการให้เข้าใจเนาะว่าเราทำอะไรในวันที่ 30 มิยอนะคะ